การปฏิบัติของกรรมการคุมสอบมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นก่อนเริ่มการสอบกรรมการดำเนินการสอบจะแจ้งรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบทางลายส่วนตัวของกรรมการคุมสอบเพื่อใช้ยืนยันสภาพกระเป๋าข้อสอบตั้งแต่เวลา6นาฬิกาเป็นต้นไปเมื่อกรรมการคุมสอบเดินทางไปถึงสนามสอบและห้องสอบแล้วให้นำกระดาษมาเขียนรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบและถ่ายภาพกระเป๋าข้อสอบพร้อมกระดาษทั้ง3ด้าน จากนั้นส่งรูปภาพให้กรรมการดำเนินการสอบทางไลน์เมื่อกรรมการดำเนินการการสอบได้ตรวจสอบรูปภาพสภาพกระเป๋าแล้วจะโทรศัพท์แจ้งรหัสเปิดกระเป๋าข้อสอบโดยบนกุญแจทองเหลืองจะมีรหัสทั้งหมด4ีหลักจำนวน2อ,อันให้ทำการใส่รหัสให้ตรงกับขีดสีแดงและบนกระเป๋าข้อสอบจะมีรหัส3หลักเมื่อทำการใส่รหัสเสร็จก็จะทำการเปิดกระเป๋าได้ เมื่อนิสิตท,ทำการสอบเรียบร้อยแล้วให้นำซองข้อสอบใส่เข้าไปในกระเป๋าและนำซิปใส่ลงไปที่หัวสลักและบุนรหัสเป็นเลขอะไรก็ได้เพื่อเป็นการล็อกกระเป๋าข้อสอบด้านในกระเป๋าจะมีซองเอกสารสำหรับกรรมการคุมสอบให้กรรมการคุมสอบนำเอกสารมาติดที่บอบาะหน้าห้องสอบเอกสารจะประกอบไปด้วยใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบแนวปฏิบัติการสอบและระเบียบการสอบลายภาพ ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนให้นิสิตแสดงบัตรประจําตัวนิสิตหรือบัตรประจําตัวประชาชนก่อนที่จะรับข้อสอบและเซ็นชื่อเข้าสอบในทุกรายวิชาที่มีการสอบกรณีที่นิสิตไม่มีรายชื่อเข้าสอบกรรมการคุมสอบสามารถแนะนําให้นิสิตติดต่อกับส่วนกลางที่เบอร์02、0 2 6 6 6ง9กด2และให้นิสิตรออยู่นอกห้องสอบ ในกรณีที่รายวิชาสอบของนิสิตมีเวลาสอบซ้ำซ้อนให้นิสิตทำข้อสอบวิชาใดวิชาหนึ่งก่อนและส่งจากนั้นให้เริ่มทำข้อสอบอีกวิชาในกรณีที่นิสิตมาสอบสายเกิน45นาทีจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบในรายวิชานั้นๆและถือว่าขาดสอบและในขณะที่สอบจะไม่อนุญาตให้นิสิตออกนอกห้องสอบก่อนเวลา45นาทีหลังจากเริ่มสอบ เมื่อหมดเวลาสอบกรรมการคุมสอบจะต้องแจ้งมิสิทธ์ให้ส่งสมุดคำตอบและข้อสอบนับจำนวนและจัดเรียงสมุดคำตอบตามรหัสมิสิทต,ตรวจสอบใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบที่มิสิทได้เซ็นชื่อกับสมุดคำตอบสำหรับมิสิทธ์ที่ไม่มาสอบให้เขียนคำว่าขาดสอบด้วยปากกาสีแดงตรงช่องลายเซ็นในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบในรายวิชาน,านั้น เขียนบันทึกจํานวนผู้เข้าสอบจํานวนผู้ขาดสอบและจํานวนสมุดคําตอบทั้งหมดที่ใช่ไปแล้วลงไปในใบปากหน้าซองข้อสอบและปิดผนึกซองข้อสอบในกรณีที่มีสิทธิ์ทุจริตในการสอบให้กรรมการคุมสอบกากระบาดท,ที่หัวข้อสอบและสมุดคําตอบและให้นิสิทธิ์เซ็นยอมรับหลักฐานในการทุจริตลงบนเอกสารแบบการบันทึกทุจริตการสอบ จากนั้นให้กรรมการคุมสอบบันทึกผลการดำเนินการสอบในแบบรายงานของกรรมการคุมสอบประจำรายวิชาอนำเอกสารทั้งหมดใส่ในซองข้อสอบและปิดผนึกการแต่งกายของกรรมการคุมสอบนั้นกรรมการคุมสอบชายสวมเสื้อและกางเกงสลักสีสุภาพรองเท้าหุ้มส้นกรรมการคุมสอบหญิงสวมเสื้อและกระโปรงสีสุภาพและเรียบร้อยรองเท้าหุ้มส้นหรือราส้น